สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยมื้อนี้คองพารวยก็ได้มาอยู่วัดพระโต้งเนาะค่ะวัดบูรพารามเนาะค่ะมาติดตามขันน้ำมนต์ของพระโต้งเนาะค่ะได้ทำแอดก็ได้มาติดตามแนวทางให้พี่น้อง FC เนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆ จากช่องคองพารวย ไปรับชมรับฟังจากพระโต้งเลยค่ะว่าสิได้ขันน้ำเลขขันน้ำมนต์ตัวใดเนาะค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
บ่แต่ตอนแตะกล้องบ่ได้บ่
อืมได้อยู่
นี่คันล่ำอยู่เนาะ
ได้ได้อยู่ลูกแต่พูดถึงว่าไอ้
เออ ผู้อื่นก็
มันมันกระจายกันบ่แม่
จะให้มันทอนๆกันแน่สนดอก
อืม
เออ นี่มันอยู่มาแก่อยู่มันอยู่มาอยู่มุมมุมๆแก่ขันโพด
แม่น
จ้าเออนี่นะ
จำจำ จำความฝันลูกได้บ่ที่ลูกฝัน
ค่ะ
ฝันว่าเด็กเห็นเด็กลอยมา
จำพอได้เลย สอนสุฟังไม่รวด
นี่ที่ว่าแม่เขียนไว้อยู่นั่นบ่มื้อนั้นยามแลงเขียนไว้อยู่มั้ง
เขียนไว้บอติ
แม่น
จังหวะจังหวะอยู่ในนี่ละ
ที่ ลูกฝันว่าเห็นเลขลอยมาในอากาศที่ว่าบ่เคยฝันจักเทื่อนะ
ค่ะ
ที่ว่าเป็นเลขสามตัวแล้วมันตรงกับเลขคำนวณที่ว่าลูกคำนวณไป และมาเฮ็ดขันน้ำมนต์แฮ่งตรงสามตัวตัวแม่มีมีทั้งสามตัวเลยประมาณนั้น
อืม ค่ะ
ที่ว่าเก้าสามสี่น่ะที่ว่าเลขเลขฝัน
อืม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 
เลขฝันน่ะแม่ที่ว่าเห็นเลขลอยมาน่ะ ที่ว่าลูกฝันเห็นเก้าสามสี่นี่เป็นเลขคำนวณ ที่ว่ามันตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งกันได้อได้จดไว้ปะ
ตรงกับสามสี่
เนาะ
ตั้งโดน
อืมนี่นะ
ไปให้ความร่วม
ถ้าลูกเอ่อให้ให้เบิ่งตัวเลขถ้าโยมพ่อโยมแม่เพิ่นมักมักตัวเลขเอ่อจากจับคู่เองจับก่อนก็ได้
ครับ
อ่าจับก่อนที่ว่าตัวเลขในหาตัวนี่จับก่อนก็ได้ ถ้าตรงใจมักตัวที่ว่ามันน่าจะมาเนาะ
อืม
แต่เลขอะมันตรงกับความฝันลูกทั้งสามตัวมีอยู่ในนั้น
ครับ
ที่ว่าเห็นฝันว่าเลขลอยมาในอากาศนั่นล่ะพ่อที่ว่าเก้าสามสี่ที่ว่าลูกฝันตอนนั้น
มีเก้ามีสามมีสี่นี่ติ
แม่นในขันน้ำมนต์มันมีเก้ามีสามมีสี่คือกัน
ค่ะ
แต่ที่เหลือมันมันก็เหลือแค่สองตัวหนึ่งก็สามตัวสองตัวนั่นแหละ
ครับ
เนาะตอนอืมตอนเอ่อช่องเจจูมากับแม่หาเก้าบ่ตัวเลขมันจะลอยจับคู่เองต่อนะ
อืม
อืม
เหมือนน่ะจับคู่สามตัวกับสองตัวเลย
ค่ะ
ก็วางไว้จั่งซี้ล่ะแต่ตัวเลขลอยลอยเข้าไปจับกลุ่มกันเองเย้เป็นนี่ล่ะคือว่าตัวเลขขันน้ำมนต์พ่อ
เอาบัดนี้สิให้พี่น้อง FC เบิ่งขันน้ำมนต์นำกันเด้อบัดมีหม่อง
อืม
เอาซองทั้งนี้เลยบ่
เอาเท่านี้ก็ได้พ่อเอายับไปอีกก็ได้ตัว
ฮะ
นั่นบ่ค่ะเห็นเสื้อขยับอันนี้
เอา ใกล้ๆเห็นเห็นน่าจะเห็นอยู่ดอก
พี่น้องก็สิว่ามีถึงแต่เว้าว่า
ของ
เลขจักเลขอยู่ไสก็สิว่าจั่งซี้
ขยับเอาขาตั้งอันนี้มาขยับกันมาให้พ่อ
เอา
ฟังพอไปยังสิเห็น
เห็นบ่
เบิ่งสิพัน
กล้องบังกันบ่
เบิ่งสิพันเป็นหาเนาะ
เป็นหาม
อืม
แต่ว่ามันหามแล้วล่ะนะ
หาแอวยาวโพดพอลูกว่า
บ่
หาหาแอวยาว
แม่น เพราะว่า
ถ้ากลับหัวสิเป็นเก้า
เอ่อตอน ตอนที่ลูกเฮ็ดตอนนั้นมันมีเลขห้าจะเป็นอีกแบบหนึ่งแหมลูกก็ก็ก็ลูกสิว่า
ครับ
จะจะบ่แอวยาวจั่งซี้นะ
อืม
อ๋อเป็นห้าก็ได้ ลูกก็คิดว่าเป็นเก้านั่นแหละ
งามปานแต่ง
เนาะแต่เบิ่งตัวหนังสือลูกกับในขันเนาะต่างกันบ่
ห้า
เขียนตัวหนังสือก็บ่งามในขันเด้อโอ้
อืม
สามสี่ห้า
อืม
โอ้แต่โตโตโตสามแปดมันติดกันได้พอ
อืม นั่นแหละ
ไหลเข้าหากันแล้วบ่
ติดกันแล้ว
ตัวสามแปดมันติดกันแหม
แปดนี่ตั้งบ่จอนบ่ข้างบน
แปด สาม
ก็เป็นแบบนั้นพ่อ
สามแปดเจ็ดติดกันเนาะสี่ห้าสี่เก้านี่ติดกันอีกไหมพ่อ
อืม อืม
ไหลเข้าหากันเอาเอา
เจ็ด
ลมลมมันพัดเพิ่นอยู่ใส่มั้ง
มีสี่มีสามมีแปดมีเก้ามีเจ็ดแม่นบ่
ครับนี่นี่ที่ว่าลูกเคยเฮ็ดมาเฮ็ดมาเลขห้ามันจะบ่แอวยาวจั่งซี้แหมแม่ก็ลูกสิว่า
อืม
ตอนที่ว่าเคยเคยเฮ็ดแล้วได้ได้เลขห้าแอวจะบ่ยาวนี่แอวยาวโพดลูกว่า คิดว่าเป็นเลขเก้าเลขเก้าเปิดหัวแหม
ครับ
เลขเก้าเปิดหัวหัวหัวเปิด
สี่สามเก้าแปดว่าซั่นพี่ผู้แสดงความคิดเห็นมาอยู่
สี่สามเจ็ดเก้าแปดสี่สาม
เพิ่นอาจสิบ่เห็นเจ็ดเด้บุ
เจ็ด
เจ็ดบังอยู่มุมนี้เด้อพี่น้องนี่ครับ
เจ็ด เจ็ดอยู่ขอบ
เจ็ดอยู่ขอบนะครับ
แม่นเลขห้าตัวถ้ามักถ้ามักก็จับจับเอ่อก่อนก็ได้
เรียกอยู่หาตัว
ให้ FC จับคู่ลองเบิ่งก่อนเนาะ
แม่นจับจับคู่ก่อนไปหยิบลอตเตอรี่ไปก่อนก็ได้ เพราะว่าเลขขันน้ำมนต์นี่ที่ลูกเฮ็ดมานี่มันมันเข้าทุกงวดแม่แม่
จ้ะ
ที่ว่านั่นเบิ่ง
จับคู่ตัวไหนน้อว่าซั่นยากนี่ว่าซั่นจับเอาตัวมักเจ้าของเด้อครับ
เจ็ดสี่
แม่นถ้าถ้ามักก็จับจับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนก็ได้ ถ้าอยากให้ลูกจับให้น่ะ ลูกจะจับให้มื้ออื่นเด้อ
สิจับให้มืออื่นมันบ่
ลูกลูกขอเบิ่งมื้อแลงนี่ก่อน
โอ้
เพราะว่าเพิ่งเฮ็ดมื้อคืนนี่ก็สิเบิ่งต่อมันก็สิหนักเจ้าของโพด
ครับ
มันมันก็สิเมื่อยไปหน้าจั่งซี้นะลูกก็เลยว่าสิเบิ่งมื้อแลง
เดี๋ยวสิลองจับลองเบิ่งให้ FC เพิ่นเบิ่งอยู่
แม่นแม่ก็จับก็ได้โยมพ่อก็ก็จับเบิ่งก็ได้
ค่ะ สิ
เออแต่ว่าเลขคำนวณกันบนก็มีสี่แปด
ไม่ได้แน่น
สี่แปดในนั้นก็มี
ค่ะสี่สามกับมี
แม่นสี่สามก็มี แล้วไว้ว่าหกแปดนี่ ไว้ว่าเก้ากับหกลูกจะย้ำอยู่ตลอดเนาะถ้ามีเก้าต้องมีหก
ค่ะ
ลูกจะย้ำอยู่ตลอดกันมีหนึ่งต้องมีศูนย์ถ้าเลขปล่อยออกไปด้วยเลขอยู่อยู่พุ่มนี่ประมาณนี้
เอาลองจับคู่เบิ่งก่อนเด้อ
ปู
ครับกูเบิ่งดูมักตัวใดถ้าให้ลูกมักลูกก็มักสามตัวที่ลูกฝันน่ะแม่สามตัวที่ลูกฝันแล้ว
เก้าสามสี่
แม่นแต่สองตัวก็เหลือแค่แปดเจ็ดก็แค่นั้น
ตรงกันกับเลขฝันแล้วเนาะ
แม่นลูกถึงมันตรงกับเลขคำนวณอีกตรงกันสามสามอย่าง ลูกก็เลยมักซ้ำที่มักนี่มักเก้าสามแม่เก้าสามเก้าสี่ที่แปดนี่ก็น่าน่ามาอยู่ดอกคำนวณได้ตัวใดของพ่อเดี๋ยวคำนวณคำนวณไป
บ่
อืม
พุ่นละจะจ้อมือพุ่นละ
บนบนจะกู้ล่างจะกู้นี่ของพ่อคำนวณ
เอาอย่างละคู่บ่เกินสอง
คัด คัดออกมาให้เหลือน้อยที่สุดบ่
ให้เหลือน้อยที่สุด
อืม
แต่ว่างวดว่าหันบ่เข้าให้บนเขาเจ้าสามศูนย์กับสามสองไปอยู่ทั้งหน้าหมด
อืม
เลขกันรางวัลที่หนึ่งมันเป็นศูนย์สามบ่ศูนย์สามสอง
ศูนย์สามสอง ครับศูนย์สามสอง
ผมเป็นให้บนสามศูนย์กับสามสองมันไปอยู่ทั้งหน้าหมด
ไม่อยู่ข้างหน้าติ
ศูนย์สามสองเจ็ดหกหนึ่ง
อืม
ก็เลยได้ห้องอยู่โอ้ยพวกขานี่คือ ให้เรียกว่าถือคือไปอยู่ทั้งหนาว่าสนอก
เอาแนวหมู่นี้แนวมันเป็นไปได้ทุกอย่างพ่อ
ให้เข้าเจ้าวิ่งบนพร้อม
ได้ได้ทุกอย่าง
บนอย่างเดียว
เลขงวดนี้ไว้ว่าถ้าบ่มีเก้าลูกก็บ่อยากว่าให้ดอกบ่อยากให้ซื้อนะลูกมั่นใจว่าเก้า
ครับ
แต่เลขมักเลขวิ่งให้วิ่งเก้าโลด
ครับ
มักเลขวิ่ง
ให้วิ่งเก้าที
แม่นล่างนี่ให้เน้นสี่เด้อพ่อล่างมักมักวิ่งให้วิ่งสี่
ล่างเรียนซี
แม่น
เอาละมันนี่กำลังแปลให้บ้านนี่ว่ามันโค้งสุดท้าย
ล่างวิ่ง
เกินหัวขอว่าโค้งสุดท้ายหลวงพี่โต้งเนาะ
แม่น
แสดงว่ามืออื่นแม่นบ่ครับ
ครับมื้ออื่นลูกจะจับคู่ให้
มือเลื่อนเราสิจับคู่ให้
พร้อมกับตัวเลขคำนวณและพร้อมกับขันน้ำมนต์เรียงกันอยู่ ที่ว่าจะให้พิจารณาเบิ่งว่าลูกจับอ่าคู่ออกมาตัวนี้
ครับ
แล้วเลขขันน้ำมนต์มีตัวนี้ถ้าบ่มักตามที่ลูกจับก็จับเบิ่งพิจารณาเบิ่งในเลขคำนวณและเลขขันน้ำมนต์และเลขที่ลูกจับก็ได้
ครับ
เพราะว่าเนี่ยเพราะว่างวดเมื่อกี้ก็ที่ว่าลูกเน้นให้หนึ่งลูกบ่รู้ว่ามันจะออกตัวใดเนาะเลข
ครับ
แต่ลูกเอ่อเน้นให้ที่ว่า57กับไอ้อันนั้น92 91ที่ว่าปล่อยไปเมื่อกี้นี่เนาะที่ว่าเน้นให้57นั่นเพราะว่าหนึ่งลูกอ่ามาเบิ่งใส่กับเลขคำนวณสองกับเจ้าของมักนำ
อืม
ที่ว่าลูกเน้นให้น่ะ เพราะว่านี่ล่ะก็เหมือนที่ว่าเลขคำนวณออกมาแบบนี้ ในขันมีแบบนี้พร้อม ลูกจึงเน้นเน้นเน้นให้ว่าบนว่าล่างจังซี่นะครับ
ครับ
ว่าน่าจะมาตัวนี้ในในตัวเลขที่ว่าได้มากับตรงเลขฝันเจ้าของแน่หรือเลขมักแน่
มักตัวใดบัดนี้หลวงพี่มักตัวใด
ที่ลูกมักเดี๋ยวนี้ที่ก็เนี่ยถ้าจะจับตามใจเจ้าของก็คือว่ากับเลขฝันนั่นล่ะพ่อ934นั่นล่ะ
เก้าสามสี่เด้อหลวงพี่เพิ่น
มักเก้าสามสี่
แม่นเพราะว่า
มักเก้า
สอง
ลูก
สามสี่
ตัวได้ป่ะนี่ค่ะ
สองตัวก็ที่เหลือก็87นั่นล่ะแม่
แปดเจ็ด
แม่น
อืม
เพราะว่าลูกฝันที่ว่าเลขลอยมาลูกเห็น934แล้วมาเฮ็ดขันน้ำมนต์มีเลขเก้าเลขสามเลขสี่อีกจังซี้นะมันก็เลยมักเอ่อถ้าสิจับตามใจลูกลูกจะจับแบบนี้
ครับ
แต่ถ้าเบิ่งมื้อแลงน่ะว่าจะได้ตัวใดลูกสิก็มื้ออื่นค่อยสิจับคู่ให้เขียนออกมาให้เบิ่ง
ครับ
จับได้ตัวใดแม่
จับได้หลายหลาย
แต่ว่าเกียรติเด้อตัวเกียรติเนี่ยหัวหมดอยู่ทั้งพี่เด้อพี่น้องพี่น้องอาจจะบ่เห็น
ตัวใดล่ะเนาะแม่
นี่เพิ่นละปากกาแดง
หัวเกียรตินะครับ
จับได้หลายอีหลี
มุดโอ้อยู่แก่
อย่าว่าหลายตัวเด้อ
ครับ
FC จับได้หลายอีหลี
มีแต่ตัวหมักๆอีก
นี่แหละที่ว่านั่นบ่อยากให้มันหลายตัวก็ที่ว่าลูกจับบ่อยากให้มันหลายตัวก็มาเบิ่งใส่กับเลขคำนวณนี่ล่ะแม่
เก้าสามสี่ อืม
เพราะว่าถ้าเราสิจับสับไปสับมาน่ะมันก็แม่นอยู่มันก็เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ที่ว่ากันพลาดพลาดมันน่ะ
อืม หลายอีหลี
ใช่ล่ะ
นี่หลายอีหลี
บ
มันหลาย
ูน
ถ้าสับไปสับมามันหลาย
หลายอีหลีนั่นแหล้ว
สิเต็มหน้ากระดาษแล้วเด้อ
ถ้าพูดพูด
เต็มมันแล้ว
ตัวใดก็มักคือเมิ
ถ้าสิสับทุกตัว
เอา
ดเนาะแม่
น่ะมันหลายจ้ะแม่
กระจับเอาอยู่ในนี่เด้
แม่นถ้าสิสับทุกตัว
ยังจับบ่หมดอยู่ดินี่
แม่น
ตัวนี้ก็หาซื้อบ่ได้แล้วแม่เนี่ย
อืมอืม
อ่า
กับตัวนี้เนาะเนี่ย
เจ็ดสี่นี่ล่ะมันมาแห้งอยู่นี่
บ่ได้แล้วนี่
เอาจับหลายบ่เป็นหยังให้เพิ่นเลือกเอาเนาะ
เรียกเอาเรียกเอา แต่ว่าบ่มักก็บ่เป็นหยัง
แม่นเพราะว่า
บ่มักก็บ่เป็นหยัง
เอ่อที่ลูกบ่จับ <laughs> อ่าจับให้แบบแม่ก็ได้อยู่ทุกตัวสับอ่ากันน่ะก็ได้อยู่แต่นั่นจะคัดให้มันน้อยลงน่ะคือว่าก็มาเบิ่งใส่เลขคำนวณนำเบิ่งใส่เลขคำนวณน่ะเลขอ่าฝันนำมันจะเฮ็ดให้น้อยโตลง
เก้าสามสี่มีบ่
นี่
เออเก้าสามสี่กับแปดเจ็ดล่ะที่หลวงพี่เรามัก
แม่น
เน้นเน้น
อ่ะ
ถ้าแม่นถ้าแม่นจับตามใจลูกลูกจะจับจับตัวนี้
เอามักบ่ล่ะพี่น้อง
อืม
แล้วสิให้เพิ่นเบิ่งบ่มันคือหลายแท้
จับ จับแบบนี้ มื้ออื่นเดี๋ยวลูกเขียนให้ว่าจับคู่ใดมาคู่ใด
เอา เอาสิให้เบิ่งตัวเลขเด้อพี่น้องบัดนี้เด้อที่รัฐวันนี้เราคัดออกไปแล้วเอาขอมาเบิ่งใกล้ๆเด้อผู้ที่บ่ทันเบิ่ง
อันได้ตัวเลขแล้วก็สิมาจับคู่ให้ FC เพิ่นเบิ่งก่อน
แม่น จับคู่เบิ่งแม่จับคู่เบิ่งแต่เอ่อแต่จับแบบนั้นก็เปเปอร์เซ็นต์พลาดมันก็น้อยแม่
เบิ่งนะครับคลิปนี้ เป็นบ่เข้าผิดนะครับ
จ้ะ
แต่นั่นกำลังซื้อโยมเพิ่นจะมีบ่จั่ง
ให้พี่น้องทางเพจเบิ่งก่อนเด้อ
ค่ะ
แต่จะพยายามคัดให้น้อยลงที่สุด
จ้ะมื้ออื่นแม่นบ่ค่ะอัน
แม่นแม่น
นะคะ FC ก็นี่ก็เป็นเลขน้ำตาเทียนของพระโต้งเนาะค่ะ FC ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาติดตามน้ำตาเทียนวัดพระโต้งให้พี่น้อง FC เนาะค่ะนี่แหละค่ะแคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะแอดก็มาติดตามแนวทางให้พี่น้อง FC ได้เอาไปลงทุนไปวิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดมักชอบก็เอาไปลงทุนเด้อค่ะ วิเคราะห์เบิ่งก่อนดีๆนะคะ ก่อนจะลงทุนแอดก็เป็นผู้นำเสนอหาแนวทางให้พี่น้อง FC เนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆ จากช่องคองพารวยเนาะค่ะ ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีโชคมีชัยเนาะค่ะลำลำรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บ อย่าได้มีความไข่อย่าให้มีขอให้ลำลำรวยรวยๆกันทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ